ข้อควรระวังจากน้ำขิงมะนาวที่คุณควรรู้ก่อนดื่ม ถ้าหากคุณดื่มผิดวิธีอาจจะมีปัญหากับสุขภาพได้ วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับ ประโยชน์เพียบ สวัสดีครับ น้ำขิงมะนาวนั้นหลายคนรู้จักดีครับว่ามีประโยชน์ในการบำรุงร่างกาย และมีประโยชน์ในการช่วยดูแลสุขภาพ แต่หลายคนครับ ดื่มแบบไม่บรรยะบรรยัง แล้วดื่มแบบผิดวิธี ก็สามารถทำให้สุขภาพของคุณนั้นย่ำแย่ได้ วิดีโอคลิปนี้เราจะมาเปิดเผยกันครับว่าคุณควรจะดื่มอย่างไร และควรจะดื่มแบบไหนถึงจะส่งผลประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ และถ้าหากดื่มผิดวิธีจะเกิดอะไรขึ้นไปรู้จักกันครับ 1. ครับ น้ำขิงมะนาวถ้าหากคุณดื่มมากเกินไปจะทำให้ร่างกายของคุณร้อนมากยิ่งขึ้น และอาจจะเกิดปัญหาอาการร้อนในได้ น้ำขิงมะนาวที่ดีควรจะเน้นไปทางด้านน้ำมะนาวน้ำผึ้ง รวมไปถึงน้ำอุ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ควรจะใส่ขิงมากเกินไป เพราะอาจทำให้คุณเป็นแผลในช่องปากได้ ข้อที่ 2 ครับ ถ้าหากคุณมีแผลตามร่างกาย ขอแนะนำไม่ให้คุณดื่มน้ำขิงมะนาวบ่อยจนเกินไปครับ เพราะว่ามันมีฤทธิ์ทำให้เลือดของคุณไม่แข็งตัว จะเป็นปัญหาได้กับการรักษาบาดแผล โดยเฉพาะแผลภายใน แต่ว่าถ้าหากคุณอยากจะดื่มแล้วก็ ควรกรุณาปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะดื่ม มันจะมีประโยชน์ในการช่วยทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 3. คุณไม่ควรจะดื่มน้ำขิงมะนาวมากจนเกินไป และไม่ควรดื่มตอนช่วงก่อนอาหาร เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้ งานวิจัยจากหลากหลายที่ได้กล่าวอ้างว่าน้ำมะนาวกับขิงนั้น สร้างภูมิคุ้มกันและกระตุ้นการทำงานและการดูดซึมสารอาหารบางชนิดได้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณมีอาการแสบร้อนทรวงอก และกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับ เพราะฉะนั้นคุณควรระวังนะครับ แต่ปัญหานี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เป็นเฉพาะบางคน แต่ก็ควรจะระวังนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อสุดท้าย ผู้ที่มีการตั้งครรภ์หรือผู้ที่กำลังเตรียมตัวจะมีน้องไม่ควรจะดื่มน้ำขิงมะนาว รสชาติจัดจนเกินไป เพราะมีงานวิจัยกล่าวอ้างว่าการดูดซึมในร่างกายของเราจะเกิดอาการแปรปรวนและขับถ่ายผิดปกติ จะทำให้ร่างกายของคุณอ่อนเพลียมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากคุณดื่มอย่างพอดี มันจะเหมาะมากครับ ในการช่วยบำรุงร่างกายและดูแลสุขภาพ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร หรือมีข้อโต้แย้งติชมประการใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ